วันนี้เราจะมาเยี่ยมมารวยกันนะคะทุกคน
ว้าถึงแล้
โอ้ยถึงบ้านมารวยแล้ว
ว นั่นไง
ไหนมารวยจำเราได้ไหมอะ จำเราได้หรือเปล่า มารวยจะจำได้ไหม ฮัลโหล เอ้ยมารวยหรือเปล่าโอ้ยใช่หรือเปล่า อ้าใช่มารวยหรือเปล่า
ใช่มารวยหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ พ่อหมากรุงเทพ
โอ้
โอ้หมากรุงเทพเหรอคะโอ
โอ้โอ้โอ้ มานี่มามานี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้
้ อะเข้านี่ไงเข้ามานี่ไงโอ
เป็นไงบ้าง
้
ปิดประตูพี่ไม่ปิดประตูอุ้ยร้องเหรอเอามาตรงนี้มาตรงนี้
เออมาเล ย ก็ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเดินไปเร็วเดินไปเลยโอ้ยคิดถึงพี่เมยเหรอ เอามาที่มาสิมาสิไม่ต้องรออ๋อรอเมยรอเมยโอ้โห
เป็นยังไงอะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างโหสบายอยู่บ้านหลังเริ่มเธอ
เอ อเร็วไหนมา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 โชว์หน้าบ้านหน่อยสิ
มา
โอ้
โอ้เป็นหมากรุงเทพมาเนี่ย
เอาเป็นหมากรุงเทพใช่ไหมเดินมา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 โอ้เดินมาเดินมาโอ้ยฟ้องฟ้องเออฟ้องอ่ะโอ้
อ่ะไปไปไป
โอ้โห
มามามานี่มา
โอ
ไหน้
ไปเข้าไปในบ้านไปเร็ว
มาเร็วมา
เข้าไปในบ้านเร็ว โอ้บ้านหลังใหญ่อ่ะโอ
อยู่สบายเลย
้โอ้อยู่บ้านหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยโอ้ย
เอ้า อ้วกกินนม
เอากินนมไปอะสิ
กินนมไป
ใช่ไหม โอ้ยน่าจะพาแสนดีมาเยี่ยมด้วยนะแต่แสนดีเมารถเถอะ
เมา รถ มา
อ่าเข้าไปในบ้านเร็วเข้าไปในบ้านเร็ว
มาเร็ว เขาเขาก็นอนตรงนี้นะเพราะว่าตอนกลางคืนกลัวยุงกัดนะ
อ่าใช
ก็น่อนในบ้านเนี่ยแหละอ่ะ
อ่าชิวชิวชิวอะไรไหนไปเข้าไปในบ้านแล้วนะ เข้าไปในบ้านแล้วนะ
ยีสมอยู่ไหนก่อน
มารวยเข้าไปในบ้านแล้วนะ
อ๋ออยู่ในห้องน้ำ
มารวยมาแล้วนะ
มาเลยเร็ว
เอามาเปล่า
มาเปล่า
เอามาเปล่า
มาเร็ว
บ้านใครบ้านใคร
บ้านใครเนี่ย
บ้านใครสวยจังเลยเนี่ยบ้านใคร โอ้บ้านใครสวยจังเลยเนี่ย
วันนั้นนายเอกบอกว่าเปิดให้เขาเข้ามาเขาก็ไม่กล้าเข้านะเขาคนมารยาทดีมากเลย
เออ ใช่เป็นหมามารยาทดีโอ้บ้านใครสวยจังเลยเนี่ย
เออ มา
โอ้บ้านใครหลังเบ้อเร่อเลยเนี่ยโอ้
มาตรงนี้นะ ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเข้า
จับมาเลยโอ้โหประตูใหญ่มากประตูสวยมาก
มา
<laughs> มาเลยเข้ามาเลย
คิดถึงจังเลย
ดีอุ้มออกมาเลยดีดีลากมาเลยลากเข้ามาเลยลากเข้ามา
อุ้ยตัวแข็ง
ไม่ยอมเข้า เออเจ้ามารวยไม่กล้าเข้าบ้าน
อื มโอ้คิดถึงอ่ะพี่ๆก็คิดถึง
เออ
พี่ๆคิดถึงมารวยนะเนี่ย
ออกมาเป็นมาเป็นหนุ่มกรุงเทพแล้วหรอ
เอออยู่บ้านหลังเบลเลอร์เธอเลยอ่ะ
โอ้ ยวันหลังเบลเลอเธอเลยนะเนี่ยื
อ ม
โอ้มาเป็นหนุ่มกรุงเทพแล้วหรอ
เขาไม่ได้อยู่ไหน ไกลเขาอยู่บ้านบ้านน้าของปังก็คือน้าเอกที่เอาเจ้านี่มาก็คือเป็นลูกชายของเยสม่
ใช เอามาเฝ้าบ้านแล้วเป็นหมาดุใช่ป่ะ
เป็นหมาดุใช่ไหม เป็นหมาดุ
<laughs> เอาเป็นหมาดุมาเฝ้าบ้านใช่ไหมคะ
เพราะอยู่ที่นี่ไม่มีหมาตัวผู้ที่จะมารังแกเขา
อืม
ก็จะมีพื้นที่ที่เขาแบบว่าฉี่ได้อึได้วิ่งเล่นได้
อืม ใช
แล้วพอ่ตอนแบบตอนเช้าๆอะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งไปร้าน
อ่า
ก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่งก็จะเขาวิ่งไปวิ่งมา
อืมใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่าไม่กล้าเข้าบ้านเลยนะเนี่ย
อืมก็ต้องลากกันเข้ามากลางคืนเข้ามานอน
อืม อืมเพราะยังไม่ชินไง
ไม่ชินเอาไปเล่นนอกได้ปะ
โอ้โห อยู่ด้วยได้ไหมเนี่ยบ้านมารวยหลังใหญ่จังเลยอยู่ด้วยได้ไหมเนี่ย
มาอยู่ด้วยได้ไหม เออ
ไปไหนอะ
มานี่มา ช่วย
อืม
มา มารวยมานี่มา ไหนมาดูหน่อยแผลเป็นไงบ้าง ดูหน่อย โอ้หายแล้วแห้งแล้วแห้งหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม กินข้าวหรือเปล่ามีคนฟ้องว่าไม่ค่อยกินข้าวนะ
ลีลา
เออมีคนฟ้องว่าลีลานะเริ่มดื้อหรือเปล่า
มี มีคนฟ้องว่าไม่กินอาหารเม็ดแล้วอยากจะกินแต่ข้าว
เออมีคนฟ้องนะ เปลี่ยนชื่อหรือยังเราอ่ะ
จะเปลี่ยนแล้วค่ะ
มาเป็นหนุ่มอินเตอร์เปลี่ยนชื่อหรือยัง
เปลี่ยนเป็นอะไร
<laughs> เป็นไปเลยครับโอ้ยบางคิดถึงมากเลยที่สุดโอ้ยบางคิดถึงที่สุด
ถึง จะนอนก็บ่นเยสมคืนที่มารวยไปเยสมร้องไห้
เออร้องไห้ <laughs> จะอึกจะอื้นโอ้
แต่เขาอยู่นี่สบาย
โห จะอึกจะอื้นแล้วเหรอเนี่ยพี่ๆก็คิดถึงมารวยนะ
สบายมาก
พี่ๆก็คิดถึงนะรู้หรือเปล่าเนี่ยพี่ๆในช่องโลกของแสนดีก็คิดถึงมารวยนะ
เออ เดี๋ยวมาบ่อยๆเดี๋ยวถ่ายไปให้ดูบ่อย
เอ ออายิ้มจะยิ้มอายิ้ม <laughs> เออ อะไรหาพี่เมยเหรอโอ้หาพี่เมย โอ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กที่ตัวใหญ่กว่าแสนดี <laughs> ไหนมารวยพาเดินดูบ้านหน่อยดิ
ๆเออ
ฮะ ฮะเราอะฮะ
แล้วก็ให้มาแล้วสิ
มารวย อาหารไม่กินหรอขนมก็ไม่กินหรอ
ยายสมฟ้องว่าไม่กินอะไรเลยนะ
เออ
กิน
มาปะ
อาหาร เนี่ยไปซื้ออาหารกระป๋องมาก็ไม่กิน
อืม
เอาข้าวมาจากโน่น
นี่จะให้
จะเอา
อ๋อ
เดี๋ยวแม่จะ
อะไรให้
ลอง
ทำคลุกข้าวให้มารวยเหรอ
ลอง กับไข่มันนี่ไข่เจียว
อ๋อคลุกกับไข่เจียว
มาดิเข้ามาดิ
มาดิเข้ามา
ไม่เข้า
ไม่เข้า
เร็วมา
มารยาท
โอ้
มารยาทดีดู
เป็นหมาเรียบร้อยอยู่บ้าน
มาเร็วๆมาหาหน่อย
เร็วสิ
มัน มันหาแต่นายเอก
ถ้าเป็นแสนดีทำไง
มันไปคอยรับแต่นายเอกเราจะลงจากรถ
ถ้าเป็นแสนดีก็จะวิ่งเข้ามาแล้วฉี่ก่อนเลยกลางบ้าน
อืม ติดนางเอกแล้วเนาะ
อืม
ติดนางเอกแล้วดีจังเลย
เอกขวัญลูกใหญ่
ฮะติดนางเอกแล้วรอ รอรอรอ
ขวัญลูกใหญ่ เหรอ ไม่รวยไปเอาไอ้นี่ไปเอา นี่มารวยนี่อ่ะข้าวไข่
มารวยนี่ข้าวไข่นู่น
ข้าวไข่อร่อย
เร็วแม่ทำข้าวไข่ให้แล้ว
นี่ข้าวไข่อร่อยเนี่ย กินนมไปแล้วอ่ะอ้วกเหรอเมื่อกี้อ่ะ
อ้วก
กินนม
อ้วกเป็นนมอ่ะ
ก็คือให้ซะเยอะเลยหมดเทใหม่อีก มานี่มารวยนี่
นี่
นี่นี่ไข่
อุ๊ยหอมจังเลย
มามาเร็วเร็วเร็วมา
โอ้มารวยหอมจังเลย
ไปเร็วไป ไปดูดิ
โอ้หอมมากๆเลยนะเนี่ย
มา
มา
เร็ว
อยู่นี่ดีเลยไม่โดนกัดแล้วไม่โดนไอ้กี้แกล้ง มา
เห็นไหม ข้าวไข่เนาะ
กินข้าวกับใคร
โอ้กินไหมโอ้
ฝีมือแม่ฝีมือแม่
อืมฝีมือแม่
ฝีมือยายสมกินอยู่แล้ว
เออ
เอ
ชอบมาก
อ
อืม โอ้นิ้วทำไม่ออก กินนะกินนะ
กินซะกินซะ
ก็เทไว้ตั้งแต่เช้าไม่กิน
อืมไม่ยอมกิน
กินนะข้าวซะ
กินซะไม่ต้องห่วง
เร็ว
ร้องร้องตาม
อ๋อเหรอ
ไอ้ปอกคอล่ะ
กินกิน
รอปอกคอจะพาไปข้างนอกอะสิ
แล้ว
กินข้าวแล้วสิ
เพราะว่าเราแบบไม่ชินพื้นที่อะเนาะ
อืมยังไม่ค่อยชิน
ไม่เหงาเลยเคยอยู่เคยมีเพื่อน เคยมีแสนดีมีแม่อยู่
เคยมีเพื่อน
ไม่มีคนอยู่
แล้วนอนก็นอนไหน
เขามีปูเสือปูผ้านอนอะไรให้นอนไม่ต้องแย่งเขา
เออ
สำหรับ เอฟ ซี มารวยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะนี่คือนี่คือบ้านที่น้องมาอยู่ น้องอยู่สบายหายห่วง เพราะว่าน้าแบบรักน้าเอกเขารักน้าเอกมากเลย
แต่เขาติดนะเอกแล้ว
เขาติดน้าเอกแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้ปวดฉี่ปะเนี่ย
นั่นน่ะดิหรืออยากออกอ่ะ
นะเราอะ
ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ กลับแล้วนะ เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะ
เดี๋ยวมาหาบ่อยๆนะจ๊ะมารวย
ไปแล้วนะ
มาหาครั้งหน้าเนี่ยเปลี่ยนชื่อแล้วมั้งเนี่ย
เออเห็นเขาว่าจะเปลี่ยนชื่อให้เนี่ย บ๊ายบาย
มาแล้วรวยอยู่สบาย
เออมาแล้วรวย เอาไว้ให้แม่เดี๋ยวเปิดให้แม่ออก
ป้าบ้านนะอย่าร้องนะ พูดนะนางเอกมานะเอกมานะนะเขาไปขายของเอาตังค์มาซื้ออาหารให้อ่ะนะ ร้องรู้ไหม ร้องมันร้องโอ้นะอย่าร้องนะ
ล้อร้อง
ทำหน้าทำหน้า
นะ
<laughs> ทำหน้าเคิม
อย่าร้องนะ รู้ไหม
เดี๋ยวแม่ออกช่องนี้เลยนะแม่ แม่ตัวเล็ก
แม่นะตัวเล็กมือตัวใหญ่ใช่ไหม
แม่ แม่ออกช่องนี้ นะ
เมยเปิดให้แม่ออก
ห้ามออก
เปิดมันหนัก
ห้ามออกนะปังปังจับไว้ไหมแน่แน่
แน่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 
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
เอาเอาเอาปิดปึ๊บ
ปื๊ดอืม
ไว้อยู่นี่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเจอเจ้าถิ่นเดี๋ยวเผื่อก็มีเจ้าถิ่นมากัด
ฝนตกนี่หว่า
ไปบ๊ายบาย
อืม
ไปหน่อย
บายบาย บายบายแล้วเดี๋ยว see you soon นะครับ นะครับอา see you นะครับ จะมารวย see you นะครับจะมารวย จะมารวยบายบายบายอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบาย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 ครับ
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ